ทีนี้โสดาบันมีอย่างไร เราไปนั่งคิดเองก็คงคิดไม่ออกเพราะเราไม่ใช่พระพุทธเจ้า ก็ต้องไปดูที่พระศาสดาตรัสไว้ว่าโสดาบันเป็นอย่างไร โสดาบันจะมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยพระองค์ก็ชี้มาที่ศีลห้า เรามีศีลห้าบริบูรณ์มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระองค์บอกว่า ถ้าผู้ใดมีเช่นนี้ในตนเนี่ยให้พยากรณ์ตนและตนนั้นว่าเป็นโสดาบันแล้ว นะ โยมอาจจะมองว่าง่ายไปหรือเปล่านะจริงๆแล้วไม่ง่าย ความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นในพระรัตนตรัยเนี่ย ไม่ใช่ง่ายอย่างที่โยมคิด ว่าดิฉันเนี่ยนะกราบพระ ก่อนนอนตลอดเจอพระก็ไหว้ ใส่บาตรทุกเช้า อันนี้ยังเข้าใจผิดยังอีกไกล นะ เดินผ่านพระพรหมพระภูมิยังไหว้หรือเปล่า เจอศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลเพียงตาต้นไม้ใหญ่ผูกผ้าสามสี เราก็วิตกกังวลกลัวไปหมดเลยไหว้มันทั่วไปหมดเลย นี่ยังไม่เรียกว่ามั่นคงในพระพุทธเจ้านะ เรียกว่ายังมีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ยชักนำศรัทธาก็ออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ นะ ยังไม่เป็นตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวต้องถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่นโยมต้องเชื่อในปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าผู้เจ้าผู้เดียวเท่านั้น ที่เลิศที่สุด นะ ประเสริฐที่สุด ที่ละอวิชชาได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ผู้เดียวเท่านั้นนะผู้แรก นะ และได้สอนธรรมทั้งเทวดาเทวดาทั้งหลายก็มาฟังธรรมจากตถาคต นะพรหมทั้งหลายก็มาฟังธรรมจากตถาคตเทวดาก็แก่เจ็บตายหมดพรหมก็แก่เจ็บตาย มีพระพุทธเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่ออกจากระบบสังคตธรรม ระบบแห่งการปรุงแต่งสังสารวัฏนี้ได้นะ นอกนั้นไม่ได้โยมเชื่อตรงนี้ไหมถ้าเชื่อตรงนี้โยมจะเชื่อว่าผู้เจ้าเก่งที่สุดมีความสามารถสูงสุด มีปัญญาสูงที่สุด คือปัญญารู้อริยสัจเจาะแทงกิเลสกำจัดอวิชชาได้ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่มี นะ ความมั่นคงตรงนี้ของโสดาบันเปรียบเหมือนเสาหินที่ยาว16ศอกฝังลึกลงในดิน8ศอก โผล่ขึ้นมา8ศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศฉันใดนะพระโสดาบันก็มีจิตมั่นคงอย่างนั้น นะ จิตจะไม่เบาเหมือนปุยนุ่นผู้ที่ต่ำกว่าโสดาบันในจิตเบาเหมือนปุยนุ่นนะลมพัดไปทางซ้ายก็ปลิวซ้ายลมพัดไปทางขวาก็ปลิวขวา นะ ยังวิ่งไปดูหมอสะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามบนบานศาลกล่าวแก้บน สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาเทพองค์นั้นองค์นี้อยู่ไหมมีการบวงสรวง อะไรอยู่ไหมนะสิ่งเหล่านี้พระศาสดาบอกเธอกำลังเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิ แบบที่หนึ่งว่าสุขทุกข์และกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล พระศาสดายืนยันว่าไม่มีผู้ใดบันดาลให้สัตว์ทั้งหลายเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ สิ่งที่บันดาลให้สัตว์เป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือกรรมพระองค์บัญญัติว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ถ้าสมณพราหมณ์เหล่าอื่นบัญญัติถูกผู้เจ้าก็บัญญัติผิด นะ เราก็สามารถบัญญัติใหม่ได้ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามอำนาจศาลพระภูมิศาลพระพรหมนะ เครื่องรางของขลัง เป็นไปตามน้ำมนต์วัตถุ ของศักดิ์สิทธิ์สวนศักดิ์สิทธิ์ป่าศักดิ์สิทธิ์แต่พระศาสดาบอกไม่มี นะเธอกำลังเข้าใจผิด นี่คือผัสสะปะเลโตสัตว์ผู้มีผัสสะบังหน้าเข้าใจผิดในผัสสะ กำลังประกอบอยู่ด้วยอวิชชาก็เลยวิ่งหาที่พึ่ง เขาก็แสวงหาที่พึ่งสารพัด พระองค์จึงบอกว่า ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ย เมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้ นะ แต่ผู้ใดมายึดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเขาสามารถหลุดพ้นจากกองทุกข์ได้ นะ นี่คือตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนไม่เชื่อแล้วอย่างอื่นเชื่อ คำสอนของตถาคตผู้เดียวเท่านั้นนะ